ค่ะทุกคนคลิปนี้ก็อาจจะไปด้วยเร็วๆนะ อาจจะไปด้วยเร็วๆมากเพราะว่าคลิปนี้ถ่ายหลายเทคมากค่ะแล้วแบบมันชอบตัดแบบพื้นที่ไม่เพียงพออะไรอย่างงี้ก็มาเล่าเลยดีกว่า ก็จะมาเล่าประสบการณ์น่าอายที่แบบเข้าห้องน้ำในห้างนะคะ ก็จะเล่าสั้นๆเลยนะคะ ก็คือตอนนั้นอะ ไวไปไหมทุกคน <laughs> เราอะไปเข้าห้องน้ำแล้วแบบเหมือนแม่ไปทำธุระแบบซื้อของอะไรเงี้ย บอกแม่ว่าเออแม่ปวดห้องน้ำแม่ก็ไปส่งเราที่ห้องน้ำที่ห้างอะทุกคน แม่ก็ไปส่งเราปกติค่ะ แล้วเราแบบเข้าห้องน้ำแล้วคนแล้วห้องน้ำมาห้องน้ำแบบคนเยอะมาก คนเยอะแบบคนเยอะมากๆอันนี้คือเราแบบ เราแบบสั้นๆนี่เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะตัดแบบพื้นที่ไม่เพียงพออะไรอย่างนี้ ห้องน้ำมันสั้นแบบคนเยอะมากไม่ใช่ห้องน้ำสั้น คนเยอะมาก ก็คือแบบ เออแล้วไม่รู้ว่าแม่อะว่าแบบแม่เราเฝ้าหน้าประตูหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เราก็ไม่รู้ไง เพราะว่าพอเราเข้าห้องน้ำมาปุ๊บเราก็รีบรีบปิดประตูเลย เพราะว่าเราปวดท้องปวดปวดท้องมาก อ่ะ พอเราล้างล้างก้นใกล้เสร็จใช่ไหมทุกคนเราได้ยินเสียงเหมือนแม่เรามากเลย บอกว่าแบบเหมือนเปี๊ยบอะแบบว่า เออเสร็จยัง เราก็นึกว่าเออแม่เรารอหน้าประตูแล้วแบบถามว่าเสร็จยังอะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่เราก็เข้าห้องน้ำนานอยู่แหละเรานึกว่าเออห้องคงใส่ของห้องน้ำนานเกินไป แม่คงถามแหละว่าเสร็จยังอะไรอย่างนี้ เราก็นึกอย่างนี้นะคะทุกคน จนสักพักเราเข้าห้องน้ำเสร็จ เราเปิดประตูมาห้องข้างๆอ่ะ ทุกคน มีป้าคนหนึ่ง ป้าคนนั้นก็แก่อยู่แหละ เหมือนเขาคุยโทรศัพท์กับลูกเขา แล้วเสียงเขาอะทุกคนเหมือนแม่เรามากอะแบบเป็นเสียงเดียวกับที่ เป็นเสียงเดียวกัน กับที่เขาถามว่า เสร็จยัง ใช่ค่ะ มันเป็นเสียงเดียวกันเลยแล้วแบบหาแม่ใหญ่เลยทุกคนว่า เออเนี่ยแม่อยู่ไหมคือแบบรู้แล้ว ว่าเอ้ย คนนั้นแน่ๆเลยว่ะแสดงว่าเราทักผิดแสดงว่าเราพูดคนเดียวดีหน้าแตกแล้วทำไงดี เออ หาแม่ใหญ่เลยทุกคน ปรากฏว่าแม่ไม่อยู่ แต่แม่ไปอยู่ที่เดิมเหมือนแม่แบบเฝ้าของอะไรเงี้ยค่ะคือแม่ไปซื้อของด้วยนะ คือแบบเอ้าตายแล้วทำไงดี คือตอนนั้นแบบ คือตอนนั้นแบบ เฮ้ย ทำไงดีวะแบบเหมือนแบบเหมือนเราคุยคนเดียวเหมือนหน้าแตกแบบเขาคุยกับลูกเขาอยู่อ่ะเขาคุยกับลูกของเขาอยู่ แต่ว่าเราจะไปตอบแทนลูกเขา แต่ว่าเขาคุยโทรศัพท์อยู่ไม่นะแล้วแบบทำไงดีวะทำไงดีวะแล้วป้าเขามอง แล้วป้าเขาแบบออก แล้วแบบ มันประหลาดมากทุกคน ทำไมรู้ไหม เปิดประตูมาพร้อมกันเลยค่ะ เปิดประตูมาเจอป้าคนนั้นเลย แบบ โป๊ะ เปิดประตูมาปุ๊บป้าเปิดประตูมาเหมือนกันเลยค่ะ โอ้โหคราวนี้ ตายแล้วทำไงดีวะก็ตามหาแม่สิคะแม่อยู่ไหน อายมากแล้วแบบป้าเขามองเราอะแบบ มองว่า คุยกับใครวะอะไรอย่างเงี้ยที่เราแบบ เราอะ ห้องน้ำมือเปล่าเขาแบบไม่เห็นโทรศัพท์อะไรเงี้ยเขานึกว่า เอ้าแล้วมันคุยกับใครวะเราก็คุยกับลูกเรานะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบอายมากก็คลิปนี้คือถ่ายหลายเทคมากนะ ถ่ายหลายเทคมากค่ะก็ช่วยกด กดช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะคะก็มาถ่ายประมาณ บ่ายสองอะทุกคนคิดดูเราถ่ายตั้งแต่บ่ายโมงอะเริ่มถ่ายตั้งแต่บ่ายโมงบ่ายโมงสี่สิบสี่สิบกว่านี่บ่ายสองสิบเอ็ดแล้วทุกคนคือถ่ายหลายเทคมาก ก็เป็นกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะคะแล้วก็หนึ่งทุ่มตรงนี้นะคะมีไลฟ์สดหนึ่งทุ่มตรงหรือว่าหนึ่งทุ่มครึ่งนั่นแหละมีไลฟ์สดในช่องสำรองเรานะคะชื่อว่าช่องเปิดไลฟ์เปิดไม่ใช่เปิดไลฟ์เปิด คิว แอนด์ เอ ทุกคน อ่ะก็ไปที่ช่องนั้นนะคะทุกคนกดค้นหาพิมพ์ว่าเปิดไลฟ์ เปิด คิว แอนด์ เอ อะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีรูปลิซ่าอะไรอย่างงี้นะคะใส่เสื้อสีชมพูอะไรเงี้ย คนก็ไปได้ค่ะหนึ่งทุ่มตรงหรือว่าหนึ่งทุ่มครึ่งอะไรเงี้ยจะไลฟ์สด นะคะก็แบบอ่าบ๊ายบายละกันคลิปนี้ถ่ายหลาย take มากเลยก็ต้องขอบคุณกำลังใจ ทุกๆคอมเมนต์นะคะก็แบบมีบางคอมเมนต์ที่แบบ เอฟ ซี อะไรเงี้ยขอบคุณจริงๆค่ะแล้วก็บางคนที่แบบขอให้ถึงแสน sub ไวๆอะไรอย่างงี้นะคะก็ต้องขอบคุณจริงๆนะคะ ก็ถ้าใครนะคะอยากเล่นด้วยนะคะชื่อก็ ลิ L I L I M นะคะลิลิม หนึ่งหกหนึ่งศูนย์นะก็บ๊ายบายนะ อย่าลืมไปดูไลฟ์ตอนหนึ่งทุ่มตรงหรือว่าหนึ่งทุ่มครึ่งด้วยนะคะเลิกไลฟ์ตอนสองทุ่มนะบ๊ายบาย